สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ อ่าตอนนี้ผมพาทุกท่านมาชมอ่าแม่เหล่าวัวลานอีกเหล่าหนึ่งนะครับ ซึ่ง เหล่านี้นะครับอ่า เป็นเหล่าที่ อ่าเป็นเหล่าที่มีวัวลานที่เก่งอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนั้นที่ผมไปถ่ายก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ อ่าตัวนั้นก็คือประดู่โรบินนะครับ ซึ่งประดู่โรบินก็ ปัจจุบันนะอยู่ที่ อ่า อ่าผู้ใหญ่แหลมไล่แตงทองนะครับคลิปที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับ อ่าซึ่งประวัติของประดู่โรบินนี่ ก็ผลงานเขาก็คือบาลองนะไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ นะครับ อ่า ก็วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมเหล่านั้นแหละครับเหล่าของประดู่โรบิน ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่อ่า บ้านดอนเคล็ดนะครับหัวสะพานเพชรบุรีเรานี่แหละครับ นะครับ ที่มานั่งพูดคุยกับทางผมวันนี้ก็ เป็นต้นตอของเหล่าประดู่โรบินนะครับ คืออ่าท่านนี้ก็คือ
อัน
ชื่ออันนะ
ครับผม
อีกท่านหนึ่ง
เบิ้ม
เยอะเบิ้มนะก็จะเป็นโก้นะโก้ก็จะเป็นเป็นหลานแล้วก็ชื่ออะไรครับ
เต้นครับ
ชื่อเติ้ลก็เป็นคน
คนเลี้ยง
คนเลี้ยงวัวของของของพี่อันเนาะขออนุญาตเรียกพี่อันเนาะงานนะครับ
ครับผม ครับครับ
ครับสวัสดีพี่อันแล้วก็สวัสดีอ่าทีมงานทุกคนอ่าครับครับครับขอต้องขอขอบคุณพี่อันด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่อนุญาตให้ทาง อ่าช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมโบราณ มาถ่ายทำนะครับวิดีโอเกี่ยวกับแม่เหล่าวัวลาน ดูโรบินตอนนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะเป็นรุ่นใหญ่ นะถ้าได้ได้ได้ดูคลิปที่ผ่านมาก็น่าจะรู้แล้วว่า ผลงานของประดู่โรบินเป็นยังไง นะครับ คงต้องคุยกันนิดนึงนะ อ่าประดู่โรบินเกิดที่ไหน พูดถึงประวัติของประดู่โรบินก่อน
ก็ ก็คือเกิดที่ที่ผมนี่แหละครับเพราะผมละ
เกิดที่คอกนี้เลยนะ
ครับผม
อืม
ตอนนั้นผมเลี้ยงอยู่ที่หนองยะป้อง
นายป้อง
ครับ ก็ เราเลี้ยงไปขายไปเราก็ไม่รู้ว่า วัวตัวนี้มันไปไปดัง
เป็น
ทางใต้ใช่ไหม
เออ
เพราะว่าผมขายตั้งแต่วัวเกิดได้สัก ห้าเดือนหกเดือนอะไรเนี่ย
อืม
นะเราก็ไม่รู้อ่ะเพราะมันมันไปดังที่ใต้ เขาก็สืบกันมาซื้อจากคนนั้นคนนั้นนั้นก็มาเจอที่ผม
อืม อืม
ซึ่งผม ผมไม่รู้ว่ามันไปไปดังอะนะ
ไปดังแล้ว
ครับผม
ตอนที่คนไปไปสืบมาว่าเพื่อมันต้องการหาเสาต้นตอของประดูโรบินเนี่ย เขา สืบมานานยังหมายถึงว่า
ผมมามารู้ข่าวที่ครูแดง
หูแดงใช่ไหม
ครูแดงครับ
เนอะ
ครูแดงมาขอปันเหล่าผม
อืม
นะแล้วก็มีน้องๆที่ไปเล่นโบราณอะไรเนี่ยก็ก็ช่วยบอกว่า
อืม อืม
โรบินไปจากคอกผม
อืม
นี่ก็เราก็ คนมาปันเราก็ขายอะเพราะว่า
อืม
เหมือนตอนนั้นเราก็มีหลายตัวใช่ไหมแบ่งๆกันไป
อืมอืม ประดูโรบินเกิดที่คอกพี่อั้นนะพี่อั้นนี่กี่ปีกี่ปีที่แล้ว
โอ้นานมากเลยนะ
รวมรวมสิบ
ประมาณกี่ปี
เป็น
รวมสิบ
เป็นสิบใช่ไหมเพราะว่าประดู่โรบินก็อายุสิบกว่าแล้วนะเนาะเออโตโตรุ่นใหญ่นะ
เป็นสิบมีสิบกว่า ใช่ใช่สิบกว่าปี ครับ
อืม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 เออเมื่อกี้ที่บอกว่าขายไปตั้งแต่อายุห้าขวบหกขวบเนาะเฮ้ยห้าเดือนหกเดือนห้าหกเดือน
ห้าห้าห้าหกเดือนห้าหกเดือนใช่ใช่
ก็ลูกแอร์อย่างที่ชอบพูดกันเนาะลูกขายลูกแอร์ไปอะ
โอ้ยังยัง ดูไม่ออก
ดูไม่รู้อะเนาะ อืมอืมอืมขายไปตอนนั้นขายไปทางไหน
หัวดอน
หัวดอน
อ่าหัวดอน
อ๋อแถวนี้เองเนี่ย
อ่าก็อยู่ตำบลเดียวนะ
เอออยู่อยู่เนี่ยอยู่หัวสะพานเนี่ยนะหัวดอนขายไปแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจากหัวดอนขายไปไหนเราไม่รู้ละ
อ่า ไม่รู้
ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย
อ่า
อ๋อ
คือคนที่เขาเขาเขานั่นเขาสืบสืบมาเอง
ก็ จาก จากจากบนดอนก็ขายไป
เออยังไง
ขายไปที่หนองว่า
ตามตามที่โกสืบใช่ไหม
ใช่ตามเพื่อนมาที่รู้มานะก็ไปอยู่หนองว่า
เออ
แล้วก็จากหนองว่าแล้วก็ไปอยู่บอนนอกที่พี่โน้ตแล้วก็ไปเก่งอยู่ที่ที่พี่โน้ตบอนนอก
อืม ก็หมายว่าซื้อมาจากใต้ว่าไม่ซื้อจากโน้ตอะพูดง่ายเพราะว่าผม
พอดีเช็คมาเมาแม่ซื้อแม่ไปเลยมันมาเมาไว้เนี่ย
ไม่ใช่นู่นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เชนผู้ใหญ่
ตัว
อื
เชนผู้ใหญ่เชน
แม่
ม
แม่เด็ก
อื
เขาก็สืบมา ซื้อแม่ผมก็ขายแม่หนีหนีแก่อะ
ม อืม
วัวก็เริ่มมีอายุ
มีอายุแล้วอ่ะ
อ่า
อ๋อเออเออนอกจากอย่างที่ท่านผู้ชมก็ที่คุยกับทางผู้ใหญ่ไปดูโรบินบอกว่าซื้อมาจากใต้ก็ซื้อมาจากโน้ตอะพูดง่ายเนาะโน้ตบ้านนอกเสียโน้ตบ้านนอกอะเนาะ
ขอโทษนะขอโทษขอโทษมาซื้อจากกูแดงไหม
อืมซื้อจากเสือโน้ตบ้านนอกอืมแล้วแล้วก็ที่ว่าไปไปตามแรกๆเนี่ยไปตาม ไปตามสืบช่วงไหนที่ว่าเขาไปอยู่ไหนอยู่ไหน
ช่วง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 เก่งแล้ว
แรกๆเลยจุกเก่งแล้วใช่ไหม
ช่วงเก่ง ช่วงเก่งแล้วก็ตามดู
เหรอ ก็ไม่นานมานี่เอง
ก็ไม่ก็วันนี้ก็เก่งมาร่วมห้าหกปีแล้ว
เออใช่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 
มันก็ดังมาห้าหกปีแล้ว
อืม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 โอ้เนาะ
ดังมันเก่งเก่งแต่เป็นหนุ่ม
เก่งแต่เป็นหนุ่มเลยใช่ไหม
เก่งตั้งแต่พี่โน้ตเลย
อืม หมายว่าบดูโรบินเนี่ยเขามีชื่อจริงๆที่ดังจริงอยู่ก็อยู่ที่โน้ต
ที่พี่โน้ตบ้านนอก
เสียโน้ตบ้านนอกใช่ไหม
ครับ
โอ้เหรอ โอ้ แล้วชื่อนี้ตั้งที่โน้ตผมไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่พี่โน้ต
ก็ตั้งที่เดิมเดิมเลย
เดิมไม่เปลี่ยนชื่อตัวนี้วัวตัว
ที่
ตัวนี้
นี้ไม่เปลี่ยนชื่อนะ
ตั้งแต่บ้านดอนเลยป่ะไม่รู้
นี่ชื่อ อันนี้มีเปลี่ยน
ไม่ไม่อันนี้ยังเล็กอยู่ไม่ได้ตั้งชื่อ
นี่วัวนอน
ก็คือจะเป็นชื่อประดูประดูอะไร
ประดูตั้งแต่บ้านดอนเนี่ยนะสายไปบ้านดอนอ่ะอาจจะตั้งชื่อประดูเฉยๆ
ประดูเฉย
แล้วอาจจะไปอยู่ที่ใครไม่รู้อาจจะไปตั้งชื่อเพิ่มโรบินเข้ามาเนาะ
ครับ
โอ้เนาะ
แล้วก็เป็นโรบินยาวมาเลย
อืมเป็นประดูโรบินยาวโรบิน โอ้เนาะ อืมแม่เขาก็ อย่างที่พูดเมื่อกี้อย่างพี่อันพูดเมื่อกี้ว่าแม่แม่เขาเนี่ยก็
อายุ
อายุแล้วก็ปล่อยขายออกไป
อ่า ครับ
นานเอาขายออกไปให้ หลังจากประดูออกไปนานยังโรบินออกไปนานยัง
ตอนเอาออกจากผมก็นานนะ
ออกไปนานแล้วใช่ไหม
เพราะว่าผมขายตั้งแต่ ห้าหกเดือนใช่ไหม
อ่า
ก็นานโอ้ได้ลูกได้อะไรไว้เยอะได้น้องไว้แหละ
ไปไปไป สองสามปีจะได้รู้ไหมอยู่ไหม สองสามปี
น่าจะน่าจะได้
ประมาณสองสามปีถึงได้ขายแม่ออกไปนะ
ครับ ครับ
โอ้ ขายออกไปอืมอืมอืมขายออกไปขายไปขายแมวบอกได้ไหม
ผู้ใหญ่เชนน่ะผู้ใหญ่เชนบัลละท่าเสน
ผู้ใหญ่เชนท่าเสน
ครับผม
ผู้ใหญ่เชนนี่ ท่านก็ต้องรู้ว่า
รู้เขาเขาก็สืบกันมา
เขาก็เล่นดูหลานอยู่ใช่ไหม
อ่า ใช่
อ๋อเขาก็สืบอยู่ว่าตัวนี้เริ่มเริ่มเริ่มดังเริ่มมีแววแล้ว
ทีนี้ แต่ เออแต่เราไม่รู้
แต่ทางแต่ทางต้นตอนี่ไม่รู้ทางต้นเหล่านี่ไม่รู้เลยอ๋อ
<laughs> เออ
อืมก็สืบมาก็มาตามซื้อ ขายไป เมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วนะขายแม่เขาไปประมาณ
โอ้ยนาน
สี่ห้าปีได้ไหม
ฝ่าฝ่า
กว่าใช่ไหม
ว่า
ฝ่าฝ่า
มันจริงเป็นสิบแล้วนี่พาไปไฟโรบิน
ฝ่าฝ่า
น่าจะไปหกเจ็ดปีเนาะประมาณหกเจ็ดปีได้เนาะ
ได้ ได้
หกเจ็ดปีที่ผ่านมาเนาะขายไป อืมตอนนั้นก็ราคาบอกราคาได้ไหมขายไปให้ทางทางผู้ใหญ่เจน บอกได้ไหม
สองหมื่นห้าเลยอะไรเนี่ย
สองหมื่นห้าใช่ไหม
แม่เปล่าๆนะ
ไม่เอาเปล่านะ
น่าจะติดท้องไปเลย
อืม ขายผู้ใหญ่เจนไปก็ก่อนที่ขายผู้ใหญ่เจนไปนี่ แม่ของบดูโรบินนี่ มีลูก
มีลูก
กี่กี่ตัวละ
น่าจะ
กี่ตัวละ
ผมได้ตัวเมียไว้สามตัวมั้ง ตัวผู้ได้ไว้ตัว ต่อจากโรบินนะนะ
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวนึง
ตัวหนึ่งตัวเมียสาม
ครับ
อืมตัวตัวบินเนี่ยเป็นตัวที่เท่าไหร่
จำไม่ได้ผมซื้อซื้อมาอีกที
เหรอ
ก็ซื้อมาก็แม่ก็คงจะได้ลูกมาขั้นสี่ห้าตัวแล้วมั้งสี่ตัวน่าจะได้
อ๋ออาจจะคือโรบินมามามาเป็นตัวแรกของเราเป็นตัวแรกของเราอยู่ที่นี่
ซื้อซื้อแม่
เป็นตัวแรกของเรา
ไม่ตัวแรกทางนี้ซื้อไป
อ๋อตัวแรกอ๋อมีตัวแรกก่อนก่อนแล้วพอแล้ว
เอาไปทำพ่อ
มาทำเป็นเป็นตัวผู้เหมือนกันใช่ไหม
อ่า ตัวผู้
โอ้
หางด้วน
เหรอ
<laughs> อ่า คล้ายๆโรบินเลยเขานะ
อืม เหรอตอนนี้ก็ยังตอนนี้
โอ้ยไปแล้วได้ราคาไป <laughs>
นานแล้วเนาะมันนานแล้วเนาะ อื
ใจเห็นหายแบงไต่ไหม
ม
ทำไง
พ่อพันธุ์ได้พ่อพันธุ์ตัว
ตีประดูแต่ตีแดง
โอ้ อ๋อ พี่ดิมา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 ซื้อจากพี่อันนี่ก็คือคือไม่รู้จะตอนนั้นโรบินยังไม่ดังเหมือนกันน่ะ
อย่างอย่างที่
ตอนแรกว่าจะเอาไปทำอะไรตอนแรกซื้อไป
เพื่อนมันตีไว้ก่อนนะ
ไอ้พวกซื้อไปตั้งเล็ก
อ่าตั้งเล็ก
เออแล้วไปเลี้ยง
อ๋อพวกซื้อไปก่อนแล้ว
เออไปเลี้ยงหางด้วน
หางด้วน
หางด้วนก็เลย
เอามา
ไม่ได้ตอนใช่ไหมเป็นพ่อพันธุ์ก็อันนี้ก็ซื้อมาทำพ่อพันธุ์
อืม อืมก็หางด้วนเพราะอะไรไม่รู้ มันตั้งแต่เกิดได้ป่ะ
พันนะ
อ๋อพันอ๋อตอนเด็กตอนตอนเล็กเขาเนาะตอนเล็ก
พัน หาง มันผูก
ผูกพันมาพันขานไอ้พันหางขาด
ใหม่ๆ หางคาด
เชือกพันหางขาดเอาพูดง่าย อ๋อก็เลยเอาเป็นพ่อวัวเลย เออ
มันมันช่วย
มันสวยใช่ไหม อืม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  แล้วไปไปอยู่กับพี่นานไหม
อยู่ สองปีเลยนะ
ก็พอได้ราคาพอเขาซื้อเราโรบินกันใหญ่ก็ได้ราคาก็
อ๋อช่วงเดียวกันเลยใช่ไหม
ก็ได้เจ้า
ช่วงช่วงที่เขามากำลัง
อ่าก็ได้พอได้ปั๊บก็ต้องเอาเลยนะ
อืม เอออายุเท่าไหร่ที่ว่าพี่โรบินที่ซื้อไป ที่ที่เขาซื้อไปจากจาก
แล้วฝันฝัน
กำลังกำลังถักเลย
พี่เนี่ยนะ
อืม
กำลังประมาณสองขวบสามขวบประมาณสามขวบเนาะ
อ่า ตามพวก
สามขวบกำลังหนุ่มน้อยน่ะ อืมอืมซื้อเขาขายแพงไหมซื้อไม่แพงปะ
ตกขายไปสี่หมื่นนะ
บอกบอกได้ อืมก็เอาเรื่องกันนะ
อ่า
หกเจ็ดปีที่ผ่านมาเนาะ
ขายสี่หมื่น
อืม อืมอืม
ขายสองตัวแปดหมื่น
แล้วตอนที่ไปอยู่กับพี่ไอ้พี่ไปดูโรบินได้ไปทับมีลูกมีหลานอยู่ที่คอกพี่อยู่นะ
มันหนีมันขายหมดเลย
ขายหมดแล้วตอนนี้เหลือไว้ที่บ้านเอางี้ดีกว่า
ก็น่า
เรืออยู่
ไปดูแล้วไอ้พวกญาติญาติเขาอะ เชื้อเชื้อเขาอะ
เรือก็ยัดไว้ตรงแม่ตัวนี้
อ๋อเป็นญาติสองแม่ อื
ขายเมื่อนี้
ม ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองแม่เนาะเขาเป็นญาติญาติประดูโรบินเป็นน่าจะเป็นรุ่นหลานเนาะรุ่นหลานในรุ่น
อ่า ขาย
รุ่นหลาน
หลาน อืมอืมเออเนาะก็มาทางนี้ทางพี่คนนี้ แล้วก็
ขายแม่ไม่แม่
เออดูโรบินแล้วก็มาตัวเมียอีกสามตัว
เป็นหมื่น หมื่น
สามตัวอยู่ไหนหมดตัวเนี้ย
ที่ครูครูแดงเอาไปแม่หนึ่ง
แม่หนึ่งเป็นเป็นแม่ต่อต่อจากประดูโรบินเลยไหม หรือว่าเป็น หรือว่า
อยู่
ลูกเพื่อน
ลูกยี่เดือนนะอยู่นั่น
ลูกมันน้องน้องนี่น้องห้างด้วนลูกน้องเลยน้องไอแต่มันใช่น้องโรบินแท้ไหม
ตัวตัว อ่า
มันจะน้องช่วงตัวใน ลุยสายเนี่ย
ตัวหางตัวเหล่านะตัวหางด้วน
อ่า
อืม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  เป็นเป็นเป็นหลานใช่ไหม
ไม่ที่ขายครูแดงนั่นลูก
เออขายกูแดงเป็นลูกเป็นลูกเลยใช่ไหม
ลูก ลูกลูกของ
ลูกของแม่ประดูโรบินอ่ะ
ใช่เป็นน้องของโรบินนะนะ
อ๋อน้องของโรบินใช่ไหมอ๋อเป็นน้องของโรบินนะ
อ่าใช่ แล้วผมก็อยากไปตวงก็
อืม
มาขาหักเมื่อสอง สองปีที่แล้ว
น้องประดูโรบินเนี่ยนะ
ครับตัว
อืม
สุดท้ายนะ
อืมขาหักตอนแล้วตอนนี้มีน้องของประดูโรบินอยู่ไหมตอนนี้
มีมีลูก รุ่นลูกแล้ว
ไม่มีละเป็นเป็นรุ่นหลานแล้วรุ่นรุ่นหลานรุ่นรุ่นหลานของประดูโรบินแล้ว
รุ่นรุ่นรุ่นเป็นหลานเออหลานเราหลานโรบิน ใช่
อืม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 
ก็ได้ทำพ่อพันธุ์ด้วยตัวหนึ่งแล้วก็เป็นแม่พันธุ์สอง
อ๋อเขาอ๋อ มีพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ก็หลาน
ที่เป็นสายเลือดของเป็นรุ่นหลานเหมือนกันใช่ไหมนะ
หลานเหมือนกัน
อ๋ออืมอืมอืม พ่อพันธุ์ตัวนั้นแม่เขาอยู่ในคอกไหม อยู่ไหม
แม่แม่ที่ว่าขาหักแหละ
อ๋อขาหักกันใช่ไหม
อ่าต้องไปบัวดอน
อืม
<laughs> รักษาไม่หายมัน หักแบบอย่างว่าหัวใหญ่เนาะ
อ๋ออืมบัวใหญ่มันก็ดูแลลำบากนะ เลยปล่อยเขาไปเอาไว้เลยเนาะ อืมอืมปล่อยเขาไป
ก็เป็นว่าได้ลูก ได้หลานนะรุ่นหลานไว้
อืม
สามตัวสี่ตัวแล้ว
ตอนนี้ ญาติของมาดูโรบินที่ว่าเชื้อเชื้อสายเดียวกันเนี่ยกี่ตัวตอนนี้
ตอนนี้ในคอกผมเหลือสี่ตัว
สี่ตัวก็มีตัวเมียกี่ตัว
ตัวเมียสาม
ตัวเมียสามตัว
ตัวผู้หนึ่ง
ตัวผู้หนึ่งตัวตัวผู้คือตัวพ่อพันธุ์นะนะ
อ่า
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่รุ่นหลานหมดเลยนะพวกนี้เนาะ
หลาน
รุ่นหลานรุ่นหลานอืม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  โอ้เราก็ถือว่า
ตัวดำมีลูก
ก็ถือว่าเป็น
ห้าตัวหาย
อย่าง
อ๋อ
หายจนห้าตัวอยู่บ้านตัว
มีมีมีวัวรุ่นพอจะซ้อมได้อีกตัว
เป็นเป็นเป็นญาติของมาดูโรบินเลยใช่ไหมเชื้อ
อ่าใส่
เออเป็นเราเขาเอาเราเขาเราเรามาดูโรบินอ่ะ
อ่าให้ ให้น้องชายไปเลี้ยงอยู่อ่า
อืมกำลังซ้อมอายุเท่าไหร่
ก็ไม่ได้
อายุวัวนะอายุวัว
ก็
หมด
มันเพิ่งมีน้องอ่ะ
เพิ่งมีน้องก็ประมาณขวบกว่า
อ่าขวบอ่า
ขวบกว่า
ขวบพอเกิดธันวาเออได้ขวบสองเดือน
วันขวบกว่าก็ตอนนี้ก็ซ้อมแล้วตอนนี้ดีไหม
ก็ยังไม่ได้ซ้อมนะเพราะว่าหยุด <laughs> หยุด
ยังไม่ได้ซ้อม อ๋อ
มาเข้าขวบ
เออที่เพชรบุรีเราซ้อมไม่ได้
จะไปก็ขอยิง
เอ่อเข้าขวบพอดี
จะไปขาเช้าตอนตอน
เขาขวบพอดีเลยซ้อมไม่ได้เลย
ตอนคืนก็ไปหลายเย็นอย่างนั้น
อืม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  นั่นก็ถือว่าเป็น ประวัติเราของประดู่โรบินนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ต้นตอกันอยู่ที่บ้านพี่อั้นนะครับที่ดอนเกตนี่ครับ นะครับ ก็เชื้อสายเขาก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่อย่างที่บอกเนาะมีแม่สามตัวก็มีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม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  นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับที่ ที่ผมก็ต้องมาตามตรงนี้ก็คือทางทาง อ่าทางโกะโกะที่เป็นหลานของพี่อั้นนะ
โกะ
บอกว่ามีเชื้อสายเขามาดูโรบินอยู่ตรงนี้ นะคือต้องต้องขอขอบคุณที่เราจะได้ทราบประวัติของประดู่โรบินว่าต้นตอเขาอยู่ตรงไหน นะครับ ตรงนี้นะครับ เราคุยเรื่องพี่อั้นเรื่องเรื่องประวัตินิดนึงก็คงเล่นเล่นโบราณนะพี่อั้น
ก่อนนี้เล่น
เมื่อก่อนเนาะสมัยหนุ่มๆเนาะ
อ่า
อื
สมัย
ม
เล่นก่อนโรบินดังอีก
เล่นก่อนนั้นอีกใช่ไหม
อ่า
อืมอยู่ไหนก็ซื้อมาสมัยก่อนเนาะ
ก็ อ่าซื้อมามีเล่นลูกคอกตัวเดียว
อืม อืม
ก็สันแดง
สันแดงลูกเกิดนะนะ
อ่า เกิด
อืมอืมอืม
ก็บาลองก็ ไม่แพ้ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ได้อยู่เหมือนกัน เหรอ โอ้นานกี่ปีที่แล้วเนี่ยสันแดงเนี่ย
ผมผมพอ
เป็นสิบ
ผม ก
สิบกว่า
สิบกว่าเพราะผม
สิบ
เพราะมันดังก่อนดังก่อน
ผมยังเด็ก
นี่ทันอยู่เหมือนกันนะ
โรบิน
ผมทันทันทันตอนมัน
มันดังดังก่อนไอ้โรบินดังอีก
อืมเออตอน
ผมทันตอนมันอายุเยอะเร็วอะ
ตอนตอนนั้นพี่อั้นเป็นนายพวงแล้วเป็นเป็นอยู่ในทีมงานก็
อืม อยู่ในทีมงาน
ทีมงานนะนะ อืมอืมอืมสันแดงก็ ป่ารองไม่เคยแพ้ใครเลย
อ่า
โอ้โหน้องวัวรุ่นใหญ่นะสมัยก่อนเนาะวัวรุ่นใหญ่ วัวรุ่นใหญ่
แต่มันลอยลอยเล็กนะหัวคอกมันลอยเล็ก
เหรอ
อืมไม่ใหญ่ลอย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยใช่ไหม
อ่าลอยเล็ก
อืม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  ก็หยุดหยุดเล่นนานเนี่ยที่ว่าไม่เล่นไปลานอะไรวะเนี่ย
เป็นสิบปีเหมือน
โอ้เลิกนานเหมือนกันเนาะ ไปก็มีอาชีพนะเป็นอาชีพเป็นทำงานนะนะพูดง่ายๆทำงาน
ครับ
ก็อาจจะไม่มีเวลาไปไปเล่นวัวลาน นะครับ เมื่อกี้ก็พูดถึงประวัติของประดู่โรบิน แล้วก็เดี๋ยว มีแม่เหล่าวัวลาน เหล่าประดู่โรบินก็ต้องมีเหล่าอื่นด้วย เริ่มมีเหล่าวัวลานนานยัง
มันก็
ปี
สิบกว่านะเนาะ
สิบกว่าเหมือนกันใช่ไหม
อ่า
เลี้ยงทุกยี่สิบ
ก็ทุนมากมันไม่ได้เก็บไว้เล่นไงทีนี้ ก็ขายเล็กๆไปอย่างที่
ขายลูกแอร์เออ
พูดเนี่ยอ่าสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนขาย
อืม
พอเราหนึ่ง เราคิดว่าถ้าขายไวแม่มันก็ฟื้นไวฮะ
อืม
สมัยนั้นเล่นจำนวน
อื
มีวัวเยอะเป็นร้อยอะไรเงี้ยก็
ม มีเหมือนกันใช่ไหม
ลองดูดูดิ มีหลักร้อยเหมือนกัน
เออ
อ่า
มีมี ซื้อส่วนใหญ่ซื้อซื้อเหล่ามาจากไหน
ไม่ส่วนมันตอนนั้นจะไม่คิดเรา
ทั่วไป ไม่คิดเหล่าไปดูสวยแล้วก็ซื้อเลย
อ่า วัวอีสงอีสานซื้อหมด
อ๋อมี
เน้นถูกเน้นถูก
เน้นถูกใช่ไหม หมายว่าที่เป็นแม่พันธุ์อาจจะมีเหล่าอีสานด้วยก็ได้แต่พ่อพันธุ์กันเน้นเหล่าหน่อย
อ่า พออ่าพอพันคัดหน่อย
อืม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 
มันจะเน้นเรื่องขาย
ยังไง
วัวก้านนะ
หัวก้าน
อ่ามันจะขายง่ายป่ะ
อ๋อ
เอาวัวเราเนี่ยบางทีมันช้า
อื
เพื่อจะดังเพื่อจะรู้ว่าดังโอ้
ม ทรงสวยเพื่อไง
อ่าส่งสวย
ขายวัวสวยก้อน
ขายทรงสวยอ่ะ
ขายวัวสวยก้อนเลย
เออ พอทรงทรงสวยขายง่ายใช่ไหม
ใช่
คนเห็นก็ชอบเพื่อไง อืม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  แล้ว ตอนนี้ปัจจุบันนี้มีแม่เหล่าวัวลานประมาณกี่ตัว ที่เป็นเหล่าเขามีเหล่าของของของโรบิน
คัด คัด โรบินก็สสามแม่
เขามีเหล่าโรบิน ประมาณสามแม่ตรงนั้นน่ะ
อ่าแล้วก็นอกนั้นก็มีตัวที่ใช้ได้แล้วก็
เราทำแดง
เราทั่วไป
อ่าทั่วไป
ที่เราคัดไว้นะ
ครับ
แม่แม่ลูกลูกมีผลงานใช่ไหม
ก็ตี อ่าก็พอได้พอได้อ่าอ่า
ลูกลูกวิ่งแน่นอน พอได้พูดง่ายมันคือวิ่งแน่ๆพูดง่าย
อ่า
คัดไปแล้วพูดง่ายเนาะ
ตีรวมรวมแล้วสักสิบแม่
ตอนนี้ก็มีประมาณสิบแม่ที่เหลืออยู่ตัวนี้เนาะ
คุณภาพแล้วไม่เลี้ยงจำนวนมากแล้วภาระ
เออแล้ว เลี้ยงมานานยังอยู่กับท่านน่ะ
หลาน
เลอ
เข้าเข้าออกออกมี
ต้องเริ่มเริ่มตั้ง
เป็นญาติกันเป็นเป็นญาติกันไหมหรือว่ายังไม่ใช่
หลายชุด เป็นน้องเป็นน้อง
เป็นน้องของเป็นน้องใช่ไหม ลูกพี่ลูกน้องอะเนาะ
อ่าไอ้นู่นก็หลาน
อ๋อเนี่ยอ๋อสวัสดีครับ
นี่ก็เลี้ยงหลายคน
ครับครับนี่เป็นหลานครับ
อ๋อ
เอามาเดี๋ยวนั่งด้วยกันก็ได้เอาเก้าอี้มานั่งด้านนี้ด้าน ชื่ออะไรครับเนี่ย
เล่นชื่อมืด
ชื่อมืด
มืดมืดอ่าอันนี้อันนี้ทำการตลาดเก่ง
อ๋อ เลอ
ขายเก่ง
เลยเรื่องขายต้องยกให้เขาเลยใช่ไหม
อ่าต้องขายยกเขา
อ๋อหมายว่าวัวในข้อนี้เขาก็เป็นคน
อ่าถ้าถ้าถ้าอยู่นานขายหมดคอก
<laughs> มันมันไม่ใช่แล้วนะอย่างเงี้ยไปแล้วขายหมดคอกไม่ใช่แล้ว
มันขายเก่ง
มันไปอย่างอื่นแล้วนะขายหมดคอกเลยกลับมาไม่มีวัวเหลือขายไปเท่าไหร่ตัวละห้าพัน
เออ เลยต้องสั่งพักก่อนแล้วเดี๋ยวขายหมดคอก
เออขายหมดคอกไม่ได้นะต้อง เออก็มีประมาณสิบกว่าแม่เนาะ เดี๋ยวก็สิบกว่าตัวเมื่อง่ายก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มี พ่อพันธุ์ก็ไอเป็น เหล่าประดูโรบินเขาให้ลูกไปเยอะอย่างเราไอตัวเนี้ย รุ่นหลานตัวเนี้ย
พ่อ พ่อพันธุ์เนี่ยนะ
ไอพ่อพันธุ์ให้ลูกไปเยอะไหม
ก็ น่า
เอาเรื่องเยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหม
มันมัน มันอายุมันประตกสี่สี่ปีแล้วมั้งเนี่ยสามสี่ปีแล้ว
อืมก็ประมาณหลายรุ่นอยู่เหมือนกันเนาะ
อ่า
อืมแล้ว
ก็ เห็นเขาสวยๆก็คงจะเลี้ยงยาว
เหมือนประดูเลยเนาะ เขาทรงเดียวกันเลยอ่ะ
เขาใหญ่เออเขาใหญ่
เขาทรงเหมือนโรบินเลยอ่ะเขาทรงโรบินเลยอ่ะ เออหมายว่าเรา
ตอนนี้ก็เริ่มตอนนี้ก็เริ่มให้ลูกสีแดงอ่ะ
เออว่าแม่สีแดงเยอะเลยสีแดงอ่ะ
อ่าเริ่มแดงแล้ว
อืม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  แล้วลูกของตัวนี้เป็นไงออกไป สู่วงการโบราณ
ยังยัง ยัง
ยังยังไม่โชว์ผลงานใช่ไหม
ก็เห็นขายขายไปก็เห็นเงียบยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าขายออกไปแล้วก็อายุที่ว่าตัว อายุสูงสุดก็อยู่ประมาณเท่าไหร่สามขวบไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ประมาณสอง
อ่าน่าจะสองขวบอ่าสองขวบ
รุ่นเล็กกันเนาะ รุ่นเล็กประมาณสองขวบเนาะก็ยังไม่เห็นผลงานนะเนาะ
ยังเงียบอยู่
อืมอืม อืมก็สองสองขวบก็สองปีที่ผ่านมา หลังโควิดเนี่ยเนาะ อืมอืมก็ ก็ติดตามผลงานนะครับอ่า แม่เหล่าโบราณของเหล่าพี่อั้นนะครับซึ่งอยู่ที่บ้านทอนเกตเนี่ย หลักๆก็เป็นเหล่าของประดูโรบินเนี่ยเนาะ
ครับ
เหล่าโรบินซึ่งจะเป็นเหล่าหลักของที่นี่นะครับก็คงจะได้ทราบประวัติของ เหล่าประดูโรบินนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาชม ญาติพี่น้องของประดูโรบินซึ่งอยู่ในคอกเนี้ยเนาะ อืมตรงนี้นะครับ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชม